ศิลปะโรมัน หรือ โรมันอาร์ต ศิลปะโรมัน แบบอย่างศิลปะโรมันปรากฏลักษณะชัดเจนในช่วงคริสตศตวรรษที่ สี่ เรื่อยมาจนกระทั่งประมาณ พ.ศ. หนึ่งพันสี่สิบ โดยช่วงเวลาหลังได้เปลี่ยนแปลงสาระเรื่องราวใหม่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ สืบต่อมาเป็นเวลาอีกนานมาก จนกระทั่งเมื่อกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้กลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของจักรวรรดิโรมัน ในปี พ.ศ. แปดร้อยเจ็ดสิบ ทำให้สมัยแห่งโรมันต้องสิ้นสุดลง แหล่งอารยธรรมสำคัญของโรมันคืออารยธรรมกรีกและอีทรัสกัส
ด้านจิตรกรรม จิตรกรรมของโรมันอาศัยจากการค้นคว้าข้อมูลจากเมืองปอมเปอี สตาบีเอ และเฮอร์คิวเลนุม ซึ่งถูกถล่มทับด้วยลาวาจากภูเขาไฟวิสุเวียส เมื่อ พ.ศ. หกร้อยยี่สิบสอง และถูกค้นพบในสมัยปัจจุบัน จิตรกรรมฝาผนังประกอบด้วยแผงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมักเลียนแบบหินอ่อน เป็นภาพทิวทัศน์ ภาพคน และภาพเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม มีการใช้แสงเงา และกายวิภาคของมนุษย์ชัดเจน เขียนด้วยสีฝุ่นผสมกับกาวน้ำปูน และสีขี้ผึ้งร้อน นอกจากการวาดภาพ ยังมีภาพประกอบด้วยเศษหินสี ซึ่งใช้อย่างกว้างขวาง ทั้งบนพื้นและผนังอาคาร
ประติมากรรม ประติมากรรมของโรมันรับอิทธิพลมาจากชาวอิทรัสกันและกรีกยุคเฮลเลนิสติก แสดงถึงลักษณะที่ถูกต้องทางกายภาพ เป็นแบบอุดมคติที่เรียบง่าย แต่ดูเข้มแข็งมาก ประติมากรรมอีกชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมคือ ประติมากรรมรูปนูน เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ มีรายละเอียดของเรื่องราวเหตุการณ์ที่ถูกต้อง ชัดเจน ประติมากรรมโรมันในยุคหลังๆ เริ่มเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนามากเป็นพิเศษ วัสดุที่ใช้สร้างประติมากรรมของโรมัน มักสร้างจากขี้ผึ้ง ดินเผา หิน และสำริด
สถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมของโรมันที่มีชื่อเสียง ได้แก่วิหารเพนธีออน โคลอสเซียม เป็นสนามกีฬารูปกลมรีขนาดใหญ่มหึมา สามารถจุคนได้ถึง ห้าหมื่น คน นอกจากงานสถาปัตยกรรมดังกล่าวแล้ว ชาวโรมันยังสร้างสะพานโค้งข้ามแม่น้ำและส่งน้ำข้ามหุบเขาต่างๆ เป็นจำนวนมาก สิ่งก่อสร้างที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก คือประตูชัย สร้างขึ้นเพื่อสรรเสริญและฉลองชัยของทหารโรมัน โดยสร้างเป็นประตูโค้งขนาดใหญ่สำหรับให้ทหารเดินทัพผ่านเมื่อออกสงครามหรือภายหลังได้รับชัยชนะ ประดับด้วยประติมากรรมนูนสูงอย่างสง่างาม
โคลอสเซียมนี้นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของกรุงโรมในปัจจุบันแล้ว ในอดีตก็จัดได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยโรมันเลยทีเดียว โดยเริ่มแรกนั้นมีวัตถุประสงค์สำหรับการใช้งาน คือสร้างขึ้นสำหรับการประลองฝีมือของเหล่ากลาดิเอเตอร์ หรือการประลองของกษัตริย์ใหม่ที่ต้องการแสดงฝีมือและอำนาจ รวมไปถึงการที่นักโทษที่รอวันประหารชีวิตหรือนักโทษที่ถูกคุมขังขอประลองเพื่อแลกกับอิสรภาพ โดยการประลองนั้นก็มีทั้งการประลองกับกลาดิเอเตอร์ผู้แข็งแกร่ง จนไปถึงการประลองกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายต่างๆ ซึ่งช่วงหนึ่งที่การประลองเป็นที่นิยมของผู้เข้าชม จนทำให้สัตว์บางชนิดจากหลายๆประเทศเกือบสูญพันธุ์กันเลยทีเดียว โดยการประลองนั้นผู้ชนะนอกจากจะได้รับอิสรภาพแล้วยังได้รับชื่อเสียงและทรัพย์สินมากมายตามมาอีกด้วย และผลจากการประลองเพื่อเรียกร้องอิสรภาพนั้น จึงได้ลามไปถึงการเปิดให้บุคคลทั่วไปได้เข้ามาประลองเพื่อยกระดับฐานะด้วย เป็นการประลองที่จะชี้ชะตาชีวิตว่าหากเอาชนะได้ก็เหมือนได้พลิกชีวิตให้มั่งคั่งและมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ถ้าแพ้นั้นอาจหมายถึงการไม่มีชีวิตรอดกันเลยทีเดียว เนื่องจากเคยเป็นสนามประลองมาก่อน โคลอสเซียมแห่งนี้จึงมีบริเวณใต้ดินที่มีห้องคุมขังนักโทษหลายร้อยห้อง และยังมีกรงสำหรับใช้ขังสัตว์ป่าดุร้ายที่ไว้ใช้สำหรับการประลองการต่อสู้หลายร้อยกรงที่บริเวณชั้นใต้ดินอีกด้วย